เช้าวันที่ 29 ธันวาคม 2568 นะคะ นนทิยาได้ ยกเสาบ้านนะคะ จะปลูกบ้านนะคะ ยกไว้เป็น ค้างคืนนะคะ วันที่ 29 เป็นค้างคืน เอาฤกษ์เอาชัยยกไว้นะคะ จะปลูกบ้าน ก็เงินบ่ค่อยหลายดอกค่ะ ยกไว้เฉยๆนะคะ มีเงินก็จะเฮ็ดต่อไปนะคะก็เลี้ยง ภูมิเจ้าที่นะคะ ขอโชคขอลาภเพิ่นมื้อนี้เป็นวันที่ 29 ธันวาคมเป็นวันจันทร์นะคะพ.ศ. 2568 เป็นวันจันทร์นนทิยาก็ขอภูมิเจ้าที่ขอเลขลาวกับเพิ่นเพื่อเพิ่นเมตตานะคะ จะได้มีเงินปลูกบ้านนะคะ เพราะว่าเฮายกเสาไว้ อาจจะยกเสามุงหลังคาไว้นะคะถ้ามีเงินก็จะสร้างไปเรื่อยๆถ้าบ่มีเงินก็จะหยุดก่อนนะคะ นนทิยาก็ขอภูมิเจ้าที่นะคะนี่ก็ ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องป้าน้าลุงอานะคะ นะคะ เลี้ยงภูมิพร้อมนะคะ ก็เลี้ยงบ่หลายนะคะเลี้ยงเล็กๆน้อยๆนะคะ มีขนมหวานมี ไก่มีหมูนะคะ ผลไม้นะคะ เลี้ยง แล้วก็ขอเลขลาวนะคะนนทิยาตั้งใจขอลาวกับภูมิเจ้าที่นะคะ ตัวเลขชัดมากๆนะคะ ตัวที่หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเลข0นะคะ ตัวที่สองเป็นเลข2นะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่าตัวที่สามจะเป็นเลขตัวใดนะคะ เสาทั้งหมด18ต้นนะคะ เสา18ต้นนะคะ บ้านเลขที่รู้สึกว่าจะเป็นบ้านเลขที่190นะคะ เพิ่นจะยกไว้หลังปีใหม่เพิ่นก็จะค่อยมาสร้างนะคะสร้าง นนทิยายกไว้แล้วก็ มุงหลังคาเทพื้นไว้นะคะถ้ามีเงินก็จะสร้างต่อไปถ้าบ่มีเงินก็จะหยุดก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังขอภูมิเพิ่นเพื่อเพิ่นเมตตาลูกหลานนะคะ สร้างเพิ่นเบิ่งนะคะ นนทิยาตั้งใจขอภูมิขอลาวนะคะมื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 29 ธันวาคม 2568 นะคะ ขอลาวนะคะ สำหรับพรุ่งนี้ วันพุธนะคะพรุ่งนี้เป็นวันอังคารวันพุธนนทิยาจะไปขออยู่โชว์รูมนะคะโชว์รูมศูนย์โตโยต้านะคะที่เพิ่นให้520ผ่านไปมือวันพุธขอบ่ออกมาออกวัน ศุกร์แทนนะคะ ออก052นะคะ ก็บ่รู้ว่าภูมิอยู่บ้านนนทิยานี่จะ แม่นคือกันกับภูมิอยู่โชว์รูมบอจะแม่นคือปูขาวบอนะคะมื้อนี้ตั้งใจขอลาวนะคะ วันพาที่ผ่านมาขอปูขาวตั้งใจขอไทยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC พ่อได้ค่ากับเขาค่าน้ำค่าไฟนะคะ รู้สึก ว่าจะขึ้นหมดทุกโตแล้วนะคะ ตัวเลขชัดมากๆนะคะนนทิยาเบิงบ่ผิดพี่น้อง คล้ายๆเลข023หรือ623นะคะ เลข0คล้ายๆเลข6นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ออก052นนทิยาก็ตามอยู่ก็ได้นิดน้อยนะคะ ได้ค่างวดรถนะคะ FC หลายท่านหลายคนเสียดายบ่ได้ตามนะคะพุ่มปูญาไส้งามเพิ่นให้520เลขลาวออก052นะคะ แนมดีๆมันคล้ายๆเลข6นะคะ
แหมมันคือคักขึ้นแน่แต่วันนี้
623เลขยังพอดาวตัวทั้งๆมันเลข6คือเลข0
เลขหกแท่ง2 3ตัวเดียวได้พี่น้องได้ไม่ต้องไปนั่นดอกสามตัวมันเชียงสองตัวสองตัว
623นะคะ623หรือ023นะคะ
ไอ้ที่แปลงนี่มันบ้านเลขที่23เด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านเลข
ที่แปลงนี่มันบ้านเลขที่ 23
ที่หลังไม้นี่บ้านเลขที่190
บ่ที่หน้าไหม
ที่นั่น
เออ ที่หน้า23นี่ละนี่ละ
ดูดีๆนะคะเหมือน623หรือ
บัดนี้
023นะคะ23ชัดมากๆแต่ว่าโตข้างบนนี่มีปัญหาอยู่พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นเลข6หรือเลข0นะคะ
แปลงนี่มันบ้านเลขที่ 23เมื่อไหร่
FC พิจารณาซอยกันนะคะ
แปลงนี่มันบ้านเลขที่23บัดนี้ มีพอกินบ่ได้กินว่า
เลขก็หลับอ่ะ ลบแล้วนะคะ เป็น623
เออข้าวแล้วเราก็ตื่น
นะคะ
หกเนาะ
623
623
เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือ023ที่แน่ๆเป็น 623 นะคะ
หกกันละ
นี่ละนี่ละของแท้ปล่อยของแท้เลยงวดนี่ปล่อยของแท้เลย เขาตรงเป้าเลย
ขอเลขเล่าเด้
เลขเล่าดิเลขเล่าดิ
ขอเลขเล่านะคะขอเลขเล่าตอนเย็นๆนะคะ
เอามือแรง เอาโชคดีมาแรง
623หรือ023ในนนทิยาจะสรุปให้นะคะไปซื้อของ <laughs> พึ่งมาน้องนุ่นทายว่าท่านนะคะ
ของแท้เด้อครับเด้อของแท้เด้ อ ของแท้ของแท้
ที่แรกโดนล่มแล้วก็หันไปนะคะ
ปล่อยของแท้ ยกบ้านยกบ้านยกบ้านมือนี่ ยกบ้านมือนี่ยกบ้านไม่มือนี่ของแท้ปล่อยมาเลย
เพราะมื้อนี้เป็นมื้อดีเป็นค้างคืนนะคะค้างคืนวันที่29ธันวาคม2568นนทิยาก็เลยยก ไว้นะคะ
เข้ากันครับยันใจ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ตามบ้านกับ23เลย 23นี่ 23มือสองอย่าง
นะคะ รถที่ยกเสา รถที่ยกเสานะคะ ทะเบียนรถนะคะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC เอาไปรุ่นเลขลาวได้นะคะเป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าธูปน่ะเป็น623แต่เบิ่งอีกแบบหนึ่งคล้ายๆ0แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือเลข6นะคะ623นนทิยาตั้งใจขอลาวขอภูมินะคะ วันพุธก็ค่อยจะไปขออยู่โชว์รูมนะคะ อยู่โชว์รูมศูนย์โตโยต้า วันพุธวันที่31เฮาก็รอลุ้นนำกันนะคะ โชว์รูมนะก็จะไปขอคือกันนะคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่29เป็นวันจันทร์นะคะ นนทิยายกบ้าน ก็เลยขอภูมิเพิ่นเลี้ยงเจ้าที่เลี้ยงคนนำนะคะ ขอภูมิขอเลขลาวตั้งใจขอลาวนะคะ เดี๋ยวจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะก็ขอให้ FC โชคดีนะคะ เป็นแนวทางนะคะ
ปกติ สองสามเอาตรงๆเลยครับ โอ้ยเล่นตัวเดียวเลยก็เล่นเลยเอาเลย แล้วแต่บ่ได้บังคับกัน บ่ได้บังคับกัน แต่เราจะมาเป็นว่าเป็นแบบ โอ้
เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
เขาเป็นคนกัมพูชา เขาเป็นคนกัมพูชา โอ้ ผู้ยิ่งเรื่องคนกัมพูชาเนี่ย ผู้ยิ่งอย่างเดียวคนกัมพูชา เฮ้ย เห็นบ่เป็นผู้ชาบ่
นนทิยาจะสรุปคลิปนะคะ ขอภูมิเจ้าที่อยู่บ้านนนทิยาที่ยกเสานะคะนนทิยาตั้งใจขอลาวหรือไปได้ทั้งไทยทั้งลาวถ้าลาวเป็นวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ถ้าเลขไทยจะวันที่ 2 มกราคม 2569 นะคะ นนทิยาจุดธูป มันมองได้สองอย่างนะคะ มองอีกแบบหนึ่งเป็น 623 นะคะ อีกแบบหนึ่งเป็น 023 ก็เลยเขียน2อย่างเลยนะคะนนทิยาเป็นคนจุดนะคะ ตัดออกมาจะเป็น 62 63 23 นะคะ ชุดเน้นก็คือ 02 กับ 03 นะคะ เลข 3 ตัวชุดเน้น 6 623 ชุดกัน 023 นะคะ เลข 2 ตัวชุดเน้นก็คือ 62 63 23 ชุดกันก็คือ 02 กับ 03 ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางตำลาวตอนเย็นๆในวันที่ 29 ธันวาคม 2568 หรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะนำตัวเลขนี้ไป รุ่นเลขรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 ก็ได้นะคะนนทิยาขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของ ขอภูมิเจ้าที่นะคะ